มาออกแล้ว ขณะนี้เจ้ารู้จริงเป็นตัวนำคุณบุญถึงเป็นตัวที่สอง สีตาที่ สายนาทีเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นคุณสุทธิรัตน์ ที่โค้งไปสามขณะนี้ เจ้ารู้จริงเป็นตัวนำคู่กับคุณบุญถึง สายนาทีเป็นตัวที่สาม ที่โค้งไปสิวทางตรงขณะนี้ เจ้ารู้จริงเป็นตัวนำคู่กับคุณบุญถึง ขณะนี้ เจ้ารู้จริงเป็นตัวนำคุณบุญถึงเป็นตัวที่สอง สายนาทีเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นสิงห์สันโดขณะนี้ เจ้ารู้จริงเป็นตัวนำคุณบุญถึงเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่ 9 เจ้ารู้จริงหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 1.11 วินาที สายนาทีหมายเลข1กชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 2.22 วินาที คุณบุญถึงหมายเลข4ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 2.48 วินาที สิงห์สันโดษหมายเลข1ชนะที่4เวลาวิ่ง1นาที 2.80 วินาที